ผู้ชายที่ดีสามีที่ดีต้องมีลักษณะยังไง สวัสดีค่ะคุณสาวๆ ยินดีต้อนรับสู่รายการมาแชร์นะคะ และผู้หญิงเรานะคะมักจะให้ความสำคัญต่อเพศตรงข้าม มากกว่าเรื่องของบุคลิกภาพและความดึงดูดทางกายภาพนะคะ เพราะสิ่งที่ผู้หญิงเราหลายคนต้องการในตัวผู้ชายก็คือ ความซื่อสัตย์และความไว้วางใจนะคะ และวันนี้นะคะ เราก็มีข้อมูลดีๆนะคะ มาฝากคุณสาวๆและคุณหนุ่มๆโดยเฉพาะเลยนะคะ ว่าลักษณะของผู้ชายที่ดีสามีที่ดีนั้นมีอะไรบ้าง เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อที่1เลยนะคะ ความซื่อสัตย์ค่ะ ความซื่อสัตย์อาจจะเป็นลักษณะสำคัญประการหนึ่งเลยนะคะ เมื่อพูดถึงผู้ชาย เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดในความสัมพันธ์เลย ก็คือความซื่อสัตย์และการไม่นอกใจกันและกันค่ะ เพราะการจะรักษาความสัมพันธ์ให้แข็งแรงและเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ความซื่อสัตย์จึงนับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะผู้ชายที่ไม่หลงไปกับผู้หญิงคนอื่นและสิ่งอื่นนั้น คือคนที่มีแรงผลักดันและความมุ่งมั่นในชีวิตค่ะ และคู่ควรในการเลือกมาเป็นคู่ชีวิตอย่างมากเลยนะคะ ข้อที่2ค่ะเพื่อนๆ การเป็นผู้ใหญ่ค่ะ ไม่มีอะไรน่ารำคาญเท่ากับการที่เราคบกับผู้ชายที่ทำตัวเหมือนเด็กค่ะ การเป็นผู้ใหญ่หมายถึงว่าผู้ชายสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ และเมื่อเจอปัญหานะคะ ก็สามารถที่จะจัดการได้อย่างสงบ รวมถึงเข้าใจถึงความสำคัญของการเป็นผู้ชายด้วยค่ะ มีความเป็นอิสระและให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขามีด้วย ซึ่งผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ ไม่จำเป็นต้องร่ำรวยหรือว่าอายุมากเลยค่ะ แต่ต้องรู้จักจัดการปัญหาต่างๆในชีวิตของตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน หรือเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเติบโตขึ้นด้วยนะคะ การที่ผู้ชายนะคะมีลักษณะการเป็นผู้ใหญ่จะทำให้เขาดูมั่นใจ คุณมั่นใจได้ด้วยว่าคุณไม่ได้คบกับคนที่ดูแลตัวเองไม่ได้ และจะทำให้เขาดูแลคุณได้ด้วยเช่นกันค่ะ และข้อที่3นะคะเพื่อนๆ มั่นใจในตัวเองค่ะ ผู้ชายที่ดีจะมั่นใจในตัวเองไม่ว่าเขาจะเป็นใคร และทำอะไรอยู่ นี่เป็นลักษณะสำคัญในผู้ชายที่เป็นผู้นำด้วยค่ะ เพราะเมื่อพวกเขามั่นใจในตัวเองนะคะ เขามักจะกล้าตัดสินใจค่ะ และทำอะไร พร้อมที่จะเป็นผู้นำ ความมั่นใจในตัวเองนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ควรมีในตัวสามีอีกด้วยค่ะ เพราะการที่เรามีสามี ที่สามารถเป็นผู้นำได้ พวกเขาก็จะแข็งแกร่งและสามารถปกป้องได้ค่ะ และไม่เพียงแต่ดูแลตัวเองเท่านั้นนะคะ เขายังสามารถที่จะดูแลคนรอบข้างรวมถึงเราได้ด้วยนะคะ แล้วไปกันที่ข้อที่4เลยค่ะเพื่อนๆ รู้จักการใช้เงินนะคะ จริงอยู่นะคะว่าคุณกับเขาอาจจะใช้เงินกันคนละกระเป๋า แต่คุณไม่ได้มีส่วนอะไรในเงินของเขาที่หามาได้ แต่พฤติกรรมการใช้เงินของเขาจะบอกให้เราได้รู้เลยว่า เขาเป็นคนแบบไหนค่ะ ผู้ชายที่รู้จักเก็บเงินและนำเงินของเขาไปใช้ในเรื่องที่ดีและเกิดประโยชน์นั้น ย่อมส่งผลดีต่อตัวเขาเอง และจะทำให้เราเห็นได้ด้วยว่าเขาสามารถที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีได้ค่ะ ไม่ใช่การใช้เงินไปในทางที่ไม่ดีหรือว่าใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายจนเกินไปนะคะ พอเมื่อคุณเลือกจะใช้ชีวิตคู่กับเขาแล้วนั้น เงินนะคะจะกลายเป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตค่ะ ถ้าเรารู้จักแต่ใช้แต่ไม่รู้จักเก็บหาบอกได้เลยว่า ไม่ใช่คุณสมบัติที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ และมากันที่คุณสมบัติข้อสุดท้ายเลยนะคะ คุณสาวๆ ก็คือความใจดีค่ะ ความใจดีนะคะ หรือว่าความมีเมตตาในตัวผู้ชายเป็นคุณสมบัติที่ดึงดูดใจผู้หญิงมาก อย่างน้อยก็รู้ว่าเขาจะไม่มีวันทำร้ายคุณค่ะ เพราะเขาจะทำในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณและครอบครัวของคุณเสมอ ความเมตตากรุณาต่อผู้อื่นนั้นเป็นสิ่งที่คนดีพึ่งมีไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าคนไหนๆนะคะ หรือแม้แต่ตัวคุณเองก็ต้องมีเช่นกันค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าคุณสาวๆชอบคลิปของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ